โดเนทค่าขนมให้หนูที่ คิว อาร์ โค้ดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้เซ็ตบวก ห้าจุดแปดสี่ ครับ อยู่ที่ หนึ่งห้าหกแปดจุดแปดหนึ่ง นะครับ ก็ปรับขึ้นเนื่องจากความคืบหน้าความชัดเจนของการจัดตั้งครม.เนาะ
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีมูลค่าการซื้อขาย ห้าจุดหก หมื่นล้านบาท แรงซื้อมาจากกลุ่ม อิเล็กขนส่งอาหารการเงินธนาคาร แรงขายจากกลุ่ม ไอ ซี ที พลังงาน และก็ปิโตครับ
โอเค แล้วก็มีต่างชาติซื้อเข้า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสามล้านบาท
เริ่มมั่นใจ ต่างชาติเริ่มมั่นใจอ่า
ใช่ สังเกตจาก banker มี banker เข้าด้วย
อ่า ตรงนี้ครับ เซ็ต เซ็ตมี banker เข้านะครับ ตรงนี้ อ่า
อืม
ทยอยเข้ามาเหมือนกัน
ค่ะ กองทุนขายออก สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า สองร้อยเจ็ด ล้านบาท แล้วก็รายย่อยขายออก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ เลื่อนขึ้นมาเป็น หนึ่งห้าสามแปด นะ ครับแนวต้านก็จะเป็น
ใช่
หนึ่งห้าแปดสอง นะครับ ตอนนี้ยืนอยู่บน
ค่ะ
ยืนอยู่บนเส้นแนวรับแนวต้านพอดีนะ ตรงนี้นะ ไส้นี้ครับ ไส้นี้จะเป็น หนึ่งห้าหกแปด นะครับ ตรงนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งห้าหกแปด พอดีพอดีนะครับ ก็ไปลุ้นเบรกเพราะว่ามีแบงเกอร์เข้านะครับ สำหรับเซตนะครับ ตัวที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ทาคุนิ
ทาคุนิราคา หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ บวก สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
ทาคุนิเป็นโค้งตัว U นะนะครับ U curve นะครับ
อืม
แล้วก็ลงมาต่ำสุดที่เท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่สี่ ถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
หนึ่งจุดสี่สี่ แล้วก็ค่อยๆดันตัวขึ้นมาสูงสุดตอนนี้ที่ หนึ่ง ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดเก้าสอง แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ เป็นลุ้นกลับตัวเหมือนกัน เพราะว่ามีวอลลุ่มเข้า แต่ว่ามันก็มีสลับกับขายออกนะครับ
อืมใช่
เราขายออกเหมือนกันก็เพราะว่างบเขาไม่สวยไง
ใช่ค่ะ
คนก็เลยเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งด้วย คนก็เลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ค่อย ไม่กล้าถืออ่ะ อ่า
อืม อืม
ครับ time frame สิบห้า
สิบ ห้า
นาทีก็มี volume เข้าทำให้เขาขึ้นไป อ๋อ ที่เราบอกว่า หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าสอง มันไม่ถูก มันเป็น หนึ่งจุดเก้าหนึ่งนะครับ
หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง
ขึ้นไปสูงสุด
อืม
แล้วก็มี volume เข้าท้ายตลาดด้วยนะครับ ทำให้ ทำให้ทาโคนิ ดันตัวขึ้นไปเบรกจุดเดิมตรงนี้ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ไปยืนที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่งแล้วก็ลงมาปิดที่
เก้าหนึ่งอืม
หนึ่งจุดแปดเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ขายออก ขายออก
ทาคุนิเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ แปดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
ทาโคนิปิดที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ ถ้าไปดูตาม อี เอ็ม เอ ก็คือเขาเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
ไปแล้วที่ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ แล้วก็ไปรอลุ้นขึ้น
ค่ะ
สอง บาทครับ สำหรับ ทาคุนิ อ่า overbought แล้วจ่อเข้า overbought นะครับ หกอาร์
ใช่
เอส ไอ หกสิบห้า แต่ว่าจุดที่น่าสนใจของเขาก็คือ volume เข้า ยี่สิบห้า ล้าน ขายออก สิบเก้า ล้าน แล้วก็มีมี เอ ที ซี สองจุดห้า ล้านครับสำหรับ
ค่ะ
ทาคุนิครับเป็นทรงดันตัวโค้งขึ้นแล้วก็เบรก
แนว ใช่
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ
ค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ค่ะ
จุดที่เขาไม่สวยคือตรงไหนรู้รู้ไหม
งบ
งบเขาไม่ค่อยสวยครับสำหรับทาคุนิ
ใช่
ก็ฝากเพื่อนไปดูงบเขาด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้หุ้นตัวไหนที่ขาดทุนเหมือนจะดัน ปุ้งขึ้นมาเลย <laughs> ตัวต่อไป เอส เอส พี
เอส เอส พี ราคา เจ็ดบาทสามสิบห้าสตางค์ บวก ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
ตัวนี้พ่อมองว่าสวย ทรงก็สวยนะ
ใช่
ลงตัว C แล้วนะครับมีวอลลุ่มเข้ามาหลายวันแล้วด้วยนะครับตรงนี้ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ แปด วัน สอง สัปดาห์
อืม
แต่ว่ายังไม่ใช่ bagger นะเพราะไม่มีก้อนใหญ่มีอยู่นิดนึงตรงนี้อ่าครับ
นิดนึง อ่า
ก็ไปรอจุดต่ำสุดจะเป็นหกบาทหกสิบห้านะครับสำหรับ Time Frame Day แล้วก็ไปรอลุ้นเบรกเจ็ดบาทหกสิบสองนะครับถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นอีกเบรกหนึ่งที่เจ็ดบาทเก้าสิบห้าก็คือแปดบาทนั่นเองนะครับ
อืม แปดบาท ใช่
Time Frame สิบห้า นาทีมี volume เข้าท้ายตลาดนะครับทำให้เขาปิดโดดนะครับ
เขาปิดกระโดดเลย
ปิดโดดแล้วก็มี volume เข้าท้ายตลาดนะครับดูแค่นี้นะครับของ Time Frame สิบห้า ส่วนแนวรับแนวต้านก็ดูตามตารางที่น้องให้ไว้นะครับตามคลิปนะครับ
ใช่ค่ะ เอส เอส พี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
ครับ เอส เอส พี เขา คิว สอง เขาพลิกมีกำไร
อืม
คิว หนึ่ง ไม่ค่อยสวยแต่ว่า คิว สอง ก็พลิกมีกำไรก็คือได้กำไรกลับมาแต่ว่ายัง ภาพรวมก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ก็ยังน่าสนใจครับลุ้น
ค่ะ
rebound กลับตัวเหมือนกันนะครับสำหรับ เอส เอส พี ตัวต่อไป
แนวรับ เจ็ดบาทสิบสตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ
ตัวนี้พ่อไม่ดูนะเพราะว่า volume มันไม่เยอะเท่าไหร่
โอเค
ครับเป็นค่อนข้างซิ่งครับตัวต่อไปครับ
ค่ะ
ซี เค พี
ซี เค พี ราคา สามบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เป็นทรง sideway up นะครับมี volume เข้าท้ายตลาดมาสองวันแล้วนะครับทำให้เขาโดดขึ้นไปไปรอลุ้นเบรก เดี๋ยวเอาจุดต่ำสุดก่อนเนาะ จุดต่ำสุดของเขารอบนี้จะเป็นสามบาทห้าสิบสี่นะครับก็คือต่างจากปัจจุบันอยู่ยี่สิบสตางค์นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ไปรอลุ้นเบรกไส้นี้นะครับไส้นี้จะอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบแปดนะครับถ้าเบรกได้ก็น่าจะไปลุ้นที่สามบาทแปดสิบสี่อีกรอบนึงตามค่า Fibo นะครับตรงนี้
ค่ะ
ซี เค พี Time Frame สิบห้า นาทีเขาเหมือนจะโดดด้วยไหม
โดด
อ่าปิดโดดด้วยนะครับมี volume เข้าท้ายตลาดเป็น bagger ด้วยนะครับสำหรับ เดี๋ยวต้องไปดูว่าเท่าไหร่ครับสำหรับ ซี เค พี Time Frame สิบห้า นาทีครับ แนวรับแนวต้านตามตารางครับ
ซี เค พี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล
อืม
มี value ระดับอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ
ซี เค พี งบ คิว สอง กลับมามีกำไรแต่ว่าไม่มากนะครับแต่ก็ดีกว่างบ
ใช่ค่ะ
คิว หนึ่ง ที่ขาดทุนนะ แต่ว่า คิว สอง เขากลับมามีกำไร เหมือนจะมีข่าวด้วยนะครับ ใช่ไหม
มี
ว่า
มีข่าวว่า ซี เค พี รับอานิสงส์เข้ามรสุมช่วงไตรมาสที่สาม
อืม
หนุนงบเติบหนุนงบเติบโตโดดเด่น
อืม
คงเป้ากำไรปกติปีนี้ที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
บวกเคาะเป้า สามบาทเก้าสิบ
อืมโอเค
นี่ ใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ
เป็นข่าวจากนิติหุ้น
มีตีหุ้น
อ่าครับ
ใช่ เขามีอีฟินด้วยนะ
ใช่ไหม
เขามีดอกจันด้วย
อ่าอ่า อ่า โอเค เดี๋ยวพอดูก่อน ชื่ออะไรนะ
ซี เคพี
C รู้ว่าพ่อสับสนกับ อี พี ซี เค พี อินเทอร์เน็ตเราไม่ค่อยมี <laughs> ก็รอแป๊บหนึ่งเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเราไม่ค่อยดี <laughs> ก็เพื่อนๆคนไหนต้องการ up speed เน็ตเราก็บริจาคเป็นค่าขนมให้น้องที่ คิว อาร์ Code ได้เลย
ค่ะ มาแล้ว
<laughs> ครับ โอเคนะครับ เอ่อ ของเขาปิดที่ สามจุดเจ็ดสี่ ก็ เบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้วนะครับ ที่ สามจุดหกสอง เนาะ ไปรอลุ้นขึ้น
ค่ะ
สี่ บาทของ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่า volume ก็เป็น sideway up ไม่สวยอ่ะ ส่วนตัวพ่อว่าไม่สวยนะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ ที ซี ครับ สองล้านสอง ตรงนี้ แต่ว่าเขาจะมีข่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกพูดไปแล้วใช่ไหม
พูดแล้วค่ะ
โอเคข้ามเลยนะครับ
ตัวต่อไปเลย
เนี่ย เอ เอ วี
เอ เอ วี ราคา สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ
ไอ้นี่มันจะปิดโดนนะ
ใช่
เอ เอ วี อ่า โซนล่างสุดต่ำสุดนะครับ จะเป็น สองบาทเจ็ดสิบสี่ นะครับ ที่เขาสะสมอยู่
ค่ะ
วันนี้มี volume เข้าค่อนข้าง peak นะครับ ตรงนี้แท่งใหญ่ไปเริ่มเลย แล้วก็มี banker ด้วย
เบเกอร์
ต้องไปดูว่าเท่าไหร่นะครับ ไปรอลุ้นเบรกสองบาทเก้าสิบแปด หรือ สาม บาทนั่นเองนะครับ
ค่ะ
รอลุ้นเบรกสองบาทเก้าสิบแปด ถ้าเบรกได้ก็น่าจะเป็น high ใหม่ เดี๋ยวไปดู
อุ
Time Frame Week นะครับ แนวต้านแรกจะเป็น สามบาทสี่ สตางค์ แล้วก็ต้านสูงสุดของเขาจะเป็น สามบาทสามสิบ ครับ สำหรับ เอ เอ วี ใน Time Frame Week นะครับ Time Frame สิบห้า นาทีพอพูดยัง
ยังไม่พูดสิบห้า
อ่า Time Frame สิบห้า นาทีก็มี volume ซื้อเข้าขายออกเหมือนกัน แล้วก็เป็น banker ใหญ่ต้องไปดูครับว่าเท่าไหร่อะไรยังไง
เอ เอ วี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจโรงแรม
อืม
ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ตัวนี้เป็นสายการบินนะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แอร์เอเชียป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค เอ เอ วี ปิดที่ สองจุดเก้าสี่ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็อยู่โซนบนแล้ว เป็นหุ้นโซนบนแล้วนะครับ เพราะว่า ทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วที่ สองจุดเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ Overbought เรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ตรงนี้ตีค่าเป็น Overbought นะครับ อาร์ เอส ไอ Volume สวยตรงนี้ Volume ตรงนี้สวย Volume ซื้อเข้า เก้าสิบเอ็ด ล้าน ขายออก หกสิบเก้า ล้าน แล้วก็ เอ ที ซี สิบแปด ล้าน ถ้าพ่อเป็น
อืม
เอ เอ วี นะ พรุ่งนี้นะ เราคิดตัวว่าเราเป็นหุ้นนะ พ่อจะพักลงมาเก็บของ
<laughs>
<laughs> นะ ส่วนตัวพ่อนะ
อ่าใช่
เพราะว่าวอลลุ่มมันเข้าเยอะไง ต้องต้องพักเก็บของ
ค่ะ แนวรับ สองบาทแปดสิบหกสตางค์ แนวต้าน สองบาทเก้าสิบแปดสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสี่สตางค์ค่ะ
ไปดูงบ คิว สอง เขาขาดทุนนะ คิว สอง เขาขาดทุนนะครับ
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
คิว หนึ่ง มีกำไรนิดนึง แต่ คิว สอง ขาดทุนนะครับ แล้วก็ อุ้ย
บี เอ ของพ่อ
อ๋อ พ่อไปเปรียบเทียบกับ บี เอ ใช่ไหมนั่นนั่นไง
อ่าใช่
เห็นไหมพ่อลืม ไปดูไปเปรียบเทียบกับ บี เอ ด้วยนะครับ ทรงหุ้น บี เอ ก็ ส่วนตัวพ่อนะ
อืม
บางกอกแอร์เวย์นะ
ค่ะ
ภาพรวม คิว สอง คิว หนึ่ง เขามีกำไรทั้งคู่อ่ะ อ่าเขาดูมีกำไรทั้งคู่ แล้วก็ เหมือน คุณภาพเขาจะโอเคกว่า
อืม โอเค
อ่า เพราะว่ามันขาดทุนกับมีกำไรอ่ะอ่า ภาพรวมของ
อืม
คิว หนึ่ง กับ คิว สอง นะครับ
ค่ะ
บี เอ ก็เลยน่าสนใจกว่า แต่ว่าเขาราคาเขาแพงไปนิดนึงอ่า
ค่อนข้าง
สิบเจ็ด บาท
ค่ะ
ครับ
ต่อไปได้เลย
ที อี จี เอช
ที อี จี เอช ราคา สามบาทสิบสตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ time frame day จุดต่ำสุดจะเป็นตรงนี้ สองบาทเจ็ดสิบหก
สองเจ็ดสิบหก ครับ แล้วก็ดันตัวขึ้นมาเหมือนจะ
ใช่
rebound นะครับ
ค่ะ
ขึ้นแท่ง rebound นะครับ ไปรอลุ้นเบรก ยืน สาม บาทให้ได้ก่อน แล้วก็ไปรอเบรกสามบาทยี่สิบสี่ครับ ถ้าเบรกได้ก็น่าจะน่าสนใจ
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจใน
อืม
Time Frame Day ของเขาก็คือไฮเกนเขาสวยนะครับ
ค่ะ
Time Frame สิบห้า นาทีก็
อืม
ไม่มีอะไรพยายามยืน สามบาทให้ได้ครับ
สามบาทใช่ ที อี จี เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ
ถือว่าไม่เยอะนะ
แนวรับ สามบาทสามสตางค์ แนวต้าน สามบาทสิบสี่สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทยี่สิบสี่สตางค์ค่ะ
ที อี จี เอช ยังเป็นหุ้นโซนล่างนะครับ ราคาปิดอยู่ที่ สามบาทสิบ แล้วก็ไปรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่ สามบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าพยายามดันตัวกลับนะ
ค่ะ
volume ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ซื้อเข้าขายออก สามล้านสี่ล้านนะครับ แต่ว่าค่อนข้างซิ่งนะ
ค่ะ เหมือนเขาเหมือน คิว สอง เขามีกำไรนะ งบ คิว สอง เขามีกำไรอ่ะ
อ่ามีกำไรขึ้นจากที่ คิว หนึ่ง เขาขาดทุนนะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็เลยแบบว่าลุ้น rebound เหมือนกันนะครับ
อืม
สำหรับ ที อี จี เอช ครับ ข้อมูลลูกพูดแล้วใช่ไหม
พูดแล้วค่ะ
แนวรับแนวต้านเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเค ตัวต่อไปนะครับ ไอน็อก
ไอน็อกราคา เจ็ดสิบสาม สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ
วันนี้หุ้นเหล็กมาเยอะนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
หุ้นเหล็กขยับทุกทุกตัวทั้งแผงเลยนะครับ ก็ไปดูน่าจะไปดูหุ้น ราคาเหล็กโลก ประกอบด้วยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จุดต่ำสุดจะเป็น ห้าสิบแปด สตางค์เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดันตัวขึ้นมาที่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
แล้วก็หล่นมาปิดที่ เจ็ดสิบหก วันของเมื่อวันก่อนครับ ดันตัวขึ้นไปที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ลงมาปิดที่ เจ็ดสิบสาม ไปรอลุ้นเบรกที่ เจ็ดสิบหก สตางค์ครับ สำหรับ
Time Frame Day
ไอน็อก Time Frame Day Time Frame สิบห้า นาทีปิดโดดไหมเนี่ย
ไม่ถูก
ขึ้นไปที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ลงมาปิดที่ เจ็ดสิบสาม ไปรอลุ้นเบรกที่ เจ็ดสิบหก volume เข้าท้ายตลาด พอต้องดูไหม
ไม่ดู
ไม่ดูเนาะ มัน volume เบาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ ต่อครับ
ไอน็อกเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ แปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกสิบแปด สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดสิบ สตางค์ค่ะ
ไอน็อกเขา คิว สอง เขามีกำไรนะครับ แต่ว่าไม่มาก ไม่มากก็คือพยายามยืนให้ได้แค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ก็ส่ง time frame day ก็คือลุ้นตีกลับเหมือนกันครับ ต้องไปรอลุ้นเบรกแถวๆนี้แหละ แปดสิบสตางค์ครับ
แปดสิบ อืม ตัวต่อไป
ต่อไป ที เค ที
ที เค ที ราคา สองบาทสามสิบสอง สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ
นี่ก็ส่ง rebound อีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบเก้า จุดต่ำสุดนะ แล้วก็ดันขึ้นมาที่ตรงนี้
ใช่
หนึ่ง สองบาทสามสิบสอง ไปรอลุ้นเบรกที่ สองบาทสี่สิบสองจุดแรกนะครับจุดต่อไปจะเป็น
อืม ค่ะ
สองบาทห้าสิบ Time Frame สิบห้า นาที volume ทยอยเข้าเหมือนกันนะ แต่ว่าเนี่ยลุกดูนะ นี่เขียว เขียวล้วนๆเลยใช่ไหม
อ๋อ ใช่
เขียวล้วนๆแล้วก็มี banker พ่อต้องไปดูนิดนึง แต่ว่าจุดที่ไม่สวยของเขาใน
ไม่มี
Time Frame สิบห้า นาทีก็คือ
ไฮเกน
ไฮเกนเขาเหมือนจะย่อลง ไฮเกนชินะครับ
ค่ะ ที เค ที เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
อืม
มี value ระดับอยู่ที่ ห้า ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สองบาทยี่สิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทสามสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสี่สิบหก สตางค์ค่ะ
ก็ภาพรวมเขาก็ขาดทุนนะ แต่ว่าขาดทุนน้อยลงประมาณนี้
อืม
อ่า คิว หนึ่ง เขามีกำไร แต่ คิว สอง เขาขาดทุน
อ่ะ โอเค
โอเคครับ Time Frame สิบห้า นาทีพอพูดยัง
พูดหมดแล้ว
โอเค
ต่อต่อไปได้เลย
ครับ เป็นเหนื่อยๆนะวันนี้ โอเคครับ
ตัวต่อไป
ไพลอน
ไพลอนราคาสามบาทสิบสตางค์บวกยี่สิบหกสตางค์ค่ะ
พ่อไปงงกับตัวเนี้ย
อ๋อ
ไพลอนลุ้น rebound นะครับ เพราะว่ามี time frame day นะครับเนี่ย มี volume เข้า แล้วก็จุดต่ำสุดจะเป็นสองบาทสี่สิบสอง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดันตัวกลับขึ้นมายกมาเรื่อยๆนะครับ ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆ ไปรอลุ้นเบรกแถวสามบาทสามสิบหก
สามสิบ หกใช่โอเค
อ่า สามสิบหก ตรงนี้นะครับ จุดแรก สำหรับ time frame day ครับ time frame สิบห้า นาที ขึ้นไป ที่สามบาทสิบสอง แล้วก็ลงมาปิดที่สามบาทสิบ volume ทยอยเข้าเหมือนกันนะครับ ต้องไปดูว่าเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
ดูไว้
ดู
โอเค
ไพลอน มันหุ้นทรง rebound มันต้องดู มันสวยดี
โอเค
โอเคครับ ตัวนี้ก็ volume ยังไม่เยอะนะ ปิดที่สามบาทสิบ ก็ไปรอลุ้น เบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่สามบาทสามสิบแปด นะครับ แล้วก็ volume ซื้อเข้า สาม ล้าน ขายออกหนึ่งล้านหก
ไซเวย์อัพ
เอ ที ซี สี่แสน ก็คือเป็น sideway up ยกตัวขึ้นมานะครับ
ค่ะ
โค้งขึ้นมานะครับ ไปรอลุ้นเบรกเส้นแดงตรงนี้
ไพลอนเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง
อืม
ภาพรวมบริษัท
แก๊งเดียวกันเลย แก๊งเล็กไง
<laughs> ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ สิบหก ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สองบาทเก้าสิบสตางค์ แนวต้าน
อืม
สามบาทยี่สิบสตางค์
ครับ
ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสามสิบสตางค์ค่ะ
ไพลอนงบ คิว หนึ่ง เขาก็สวย งบ คิว สอง เขา ก็มีกำไร แต่ว่ากำไรน้อยลงอ่า
แต่ว่า น้อยลงใช่
กำไรน้อยลงครับ แต่ว่าก็ ก็พยายามยืนเพราะว่าเซ็ตมันภาพรวมเป็นแบบนี้
แต่ก็ภาพรวมภาพ
ก็ลุ้น rebound ด้วยอ่า
ใช่ค่ะ ภาพรวมก็ถือว่าโอเค
สวยๆ ครับ พ่อต้องดูตรงนี้ไหม พ่อดูยัง
ดูแล้ว
โอเค ตัวต่อไปนะครับ
ต่อไป
บี อาร์ อาร์
บี อาร์ อาร์ ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์บวกสามสิบสตางค์
อันนี้น้ำตาลเนี่ยมันมีหุ้นที่เป็น warrant เขาเคยติดสแกนเราวันไหนสักวันหนึ่งเพราะจำไม่ได้
อ่า โอเค
มันมีสัญญาณเข้าตรง warrant ก่อนนะครับ วันนี้จุดต่ำสุดของเขาจะเป็น ห้า บาทนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทแปดสิบห้า แล้วก็ลงมาปิดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ เบรกจุดเดิมที่ ห้าบาทหกสิบห้า ไปแล้วนะครับ ขึ้นไปยืนที่ ส่อสัญญาณว่าจะ rebound นะครับสำหรับ
ค่ะ
ต้องไปดูภาวะน้ำตาลโลกด้วยครับ เพราะว่าเขาเหมือนจะมีข่าวว่าภาวะน้ำตาลโลกมันดันตัวขึ้น
ใช่
ทำให้หุ้นที่เกี่ยวกับ อะไรนะ น้ำตาล
น้ำตาล
ไปเหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้ นี่ข่าวตรงนี้เลย เอาเป็นหุ้นมีข่าวเลยนะ
ใช่
ครับ ข่าวของข่าวหุ้นนะครับ บอกว่า สี่หุ้นน้ำตาลวิ่งคึก
รับราคาตลาดโลกพุ่งทะลุ
รับ
ยี่สิบห้า เซนต์
อ่าทำให้หุ้นสี่ตัวที่เป็นเกี่ยวกับน้ำตาลครับรวมทั้ง warrant ด้วยนะครับ
แล้วก็ น้ำตาล ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือ บี อาร์ อาร์ เค เอส แอล เค ที ไอ เอส
K เค
แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ติส
เค บี เอส อ่า
อ่า โอเค
ดันตัวขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ว่าพอดู
ค่ะ
เค บี เอส มันไม่ K เค ที ไอ เอส มันยังไม่ดัน
<laughs>
ครับ
อันนี้ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
ข่าวจากข่าวหุ้นนะครับนี้
ใช่ค่ะ
Time Frame สิบห้า นาทียังไม่พูดแต่ไปโดดพูดตรงนั้นก่อน
<laughs>
ขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทแปดสิบห้า แล้วก็ลงมาปิดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ มีวันแบงเกอร์เข้าด้วยต้องไปดู volume นิดนึงครับ
ค่ะ บี อาร์ อาร์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value Reduce ที่ สิบหก ล้านบาทค่ะ
ครับ บี อาร์ เป็ดปิดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ แล้วก็น่าจะไปรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่ ห้าบาทแปดสิบสอง นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ทรงสวยเหมือนกันนะครับ volume ไม่เยอะครับ volume ซื้อเข้าหนึ่งล้านห้าขายออกหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่ง
อืม
เอ ที ซี หนึ่งแสน ก็จะเป็นทรง rebound อีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไปรอลุ้นเบรกนี่แหละ เส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นี่แหละครับ อะไรเอ่ย
แนวรับ แนวรับ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์
อืม
ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ แล้วก็เหมือนเขาจะมี warrant อยู่ แล้วก็ฝากไปดู warrant ด้วยค่ะ
วอลเลนสองนะถ้าว่าจะไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ
ครับเพราะลืมดู บี โอ บี อาร์
เปิดใหม่ก็ได้ พิมพ์ใหม่ก็ได้
มันไม่ทันนะ
โอเค
โอเคครับตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไป
ที จี Pro
ที จี Pro อันนี้ชนเซลลิ่งอืม
ชน ceiling อ่าชน ceiling
ราคา สิบเก้า สตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะ
ก็เป็นหุ้นเหล็กอีกตัวหนึ่ง
อืมโอเค
อีกตัวหนึ่งที่เกือบชนก็คือขึ้นไปชนแล้วหล่นลงมาก็คือหุ้นเหล็กเหมือนกันก็คือ
อ่า
จี เจ เอส ใช่ไหม
ใช่
อ่าวันนี้ขึ้นไปปิดโดดด้วยนะครับปิดไม่ปิดโดดได้ไงชน ceiling ชนเพดานไปดูตรง
ไปดู ไม่ไปเลยชนไปเลย เดี๋ยวสิ
time frame day อย่างเดียวก็คือกี่โมงเนี่ยชน ceiling กี่โมง
ชนตอนปิดตลาดพอดีอ่ะ แบบ sideway sideway แล้วก็ปุ้งขึ้นไป
แล้ว แล้ว
ใช่
มันขึ้นไปปิดตั้งแต่บ่ายสองครึ่งอ่ะก็คือ
ไม่ใช่ อ๋อ
ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นแล้วก็ทิ้งลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีกก็แสดงว่า Q อ่าตลาด Open to นะครับอืม
อืมใช่ ที จี Pro เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม
รู้สึกพ่อกับลูกมัวมากเลย
ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ สิบสาม ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สิบห้า สตางค์ แนวต้าน All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ
แต่ว่า งบทั้งสองคิวของปีนี้เขาไม่สวยนะ
อืมค่ะ
ครับของ ที จี Pro นะครับ ก็น่าจะไปดูภาวะตลาดโลกด้วยครับหุ้นเหล็กแล้วก็ตัวสุดท้ายครับหุ้น
ค่ะ
warrant ติดสแกนหนึ่งตัวแล้วก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับเหล็กและก็ก่อสร้างเหมือนกันก็คือเจล
ใช่ อืม
warrant ห้าครับ
เจล Warrant ห้า ราคา เจ็ด สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ
ครับ volume เข้าท้ายตลาด นะครับทำให้เจลขึ้นไปปิดที่สองสตางค์ต้องไปดูหุ้นสามัญเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
กับ Time Frame Day ก็ มันเป็นหุ้นสตางค์เนาะ ตัวนี้ก็ลงมาต่ำสุดที่สามสตางค์แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่แปดสตางค์ในในรอบของวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับ
อืม ค่ะ
สองมิถุนาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไส้นี้ครับแล้วก็ลงมาปิดตอนนี้ยืนอยู่ที่เจ็ดสตางค์ก็ไปรอลุ้นเบรกแปดสตางค์นี่แหละถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นอีกทีที่สิบสองสตางค์เป็นจุดสูงสุดของเขานะครับ
ค่ะ
Time Frame สิบห้านาทีก็มี banker เข้าท้ายตลาดนะครับตรงนี้ต้องไปดูว่า
อืม
แต่ภาพรวมหนูดู Time Frame สิบห้านะ
อืม เขียว
เขียวล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่
แท่งเขียวซื้อเข้านะครับทยอยเข้า
เจล Warrant ห้า มี value รายเดียวอยู่ที่ สามแสน บาทค่ะ
อ่า
แนวรับ ห้า สตางค์ แนวต้าน เก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
ไปดูหุ้นสามัญเขาก่อนค่อยไปดูหุ้น warrant
โอเค
นะครับหุ้นสามัญของเจลก็ปิดที่ยี่สิบสามสตางค์นะครับบวกสองสตางค์เหมือนกันครับ
ยืน
ยืนครับยืนอยู่บน บนเส้นสองร้อยพอดี นะครับก็คือลุ้นเบรก
อืม
นะครับลุ้น break volume ยี่สิบเจ็ดล้านครับตรงนี้เดี๋ยวพอซูมเข้ามาอีกรอบ ยี่สิบเจ็ดล้านขายออกสิบหกล้าน เอ ที ซี สองล้านก็ ลุ้นไปด้วยกันกับหุ้นสามัญนะครับสำหรับเจลครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับ
ค่ะ
steel หุ้นก่อสร้างประมาณนี้นะครับ
อืมโอเคค่ะ Warrant
warrant อ้าวพ่อลืมเลยมัวแต่พูดสามัญ หุ้น warrant มาไหม
มาแล้ว ตอนนี้มาแล้ว
ใช่ไหมจุดที่น่าสนใจของเขาก็คือ เอทีซีหกล้านนะครับ
เอทีซี อืม ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้ ส่วนตัวอื่นก็ไม่น่าสนใจ
ค่ะ แล้วก็เจล Warrant ห้าจะหมดอายุการเทรดวันที่ ยี่สิบ เดือน หก ปี สองห้า ค่ะ
มีข่าวอะไรไหมคะ
มีข่าวหุ้นวิกฤตเข้าก็คือ Ready จำนวน
อืม
สามสิบแปด ล้านบาท
ครับ
ซี เอช จี จำนวน เจ็ด ล้านบาท แล้วก็ อี อาร์ ดับเบิลยู จำนวน สี่ ล้านบาทค่ะ
พรุ่งนี้มีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวเนาะ จำได้ไหม หุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัว พี เอส พี
อืม
อ่าเข้าตลาดวันที่สามสิบสิงหาคมครับมูลค่า
สามสิบ ราคาหนึ่งบาท
ใช่ไหมล่ะ
ราคา
หกบาทยี่สิบสตางค์
อ๋อ โอเค
ค่าพาอันนั้นเป็นค่าพาเขา
อ๋อ อ๋อ อันนั้นค่าพา โอเค อันนี้ก็
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
ครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับอะไรเนี่ยสินค้าอุตสาหกรรมครับสำหรับ
อ๋อ
พี เอสพีครับมีบิ๊กล็อตเข้าไหมครับ
โอเค พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วครับโอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวัน พุธ
พุธ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ